ความเคลื่อนไหวการคัดเลือกตัวนักฟุตบอลรุ่นอายุ 14-15 ปีเพื่อเข้าร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่บริษัทระยองกลาสอินดัสทรีจำกัดอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เพื่อนำนักกีฬาเข้าไปคัดเลือกรอบสุดท้ายที่สนามลีโอสเตเดียมของทีม BG โดยการคัดเลือกตัวนักเตะมีโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสและมิสเตอร์ชุนจิคิชิสตาฟโค้ชจากทีมเซเรโซโอซาก้าจากประเทศญี่ปุ่น พร้อมทีมงานสตาฟโค้ชจากอะคาเดมี่ของสโมสรคัดเลือกเฟ้นหานักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้าไปคัดเลือกในรอบสุดท้าย โดยตลอดทั้งวันมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและด้านเทคนิคฟุตบอล ซึ่งการคัดเลือกตัวครั้งนี้มีนักเตะที่ผ่านการคัดเลือกทั้งสิ้น 26 คน
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
大変暑い中、頑張ってくれて、まあ、20名と若干少なめだったんですけども、いい選手が残ったとは思ってますので、満足はしてます。
ก็คือในวันนี้นะครับอากาศร้อนมากนะครับซึ่งอากาศร้อนขนาดนี้ทุกๆคนเนี่ยก็ยังมีความพยายามอย่างเต็มที่วันนี้ก็อาจจะมีการเลือกนักกีฬาเหลือประมาณแค่20กว่าคนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยก็พยายามเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เท่าที่เขาดูเนี่ยก็รู้สึกพอใจนะครับจากผลที่ได้ทำไปในวันนี้
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นักกีฬาที่มาคัดตัวเนี่ยยังไม่เยอะเท่าที่ ขอนแก่น นะครับก็มีประมาณเกือบๆ200นะครับแต่ว่า สภาพสนาม ของโรงงานที่ระยองนะครับ บางการเนี่ยสภาพค่อนข้างดีนะครับแล้วเรื่องของการจัดการเนี่ยดีมากนะครับทั้งในเรื่องของ เต็นท์อำนวยการนะครับที่พักของผู้ปกครองแล้วก็ ทีมงานทั้งหมดนะที่อยู่ที่โรงงานแล้วก็ทีมงานของบางกอกกล๊าสด้วยนะครับอันนี้ก็ขอชมว่าเราทำงานได้ดี นะตรงนี้แล้วก็เรื่องของเด็กที่เราคัดตรงนี้ ผมมองว่าอาจจะเป็นครั้งที่2ของโซนนี้มากกว่านะครับจะเห็นว่า จำนวนเด็กเนี่ยที่มาคัดจริงๆควรจะมากกว่านี้ นะครับแต่เด็กที่ผ่านการคัดเลือกไปเมื่อครั้งก่อนเนี่ยอาจจะเป็นทีมชลบุรีเข้ามาคัดก่อนนะครับอาจจะขาดหายไปอยู่ช่วงหนึ่งนะแต่เด็กที่มาคัดวันนี้ที่อยู่กับเราแล้วก็ที่มาคัดเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้เต็มที่นะครับแต่ด้วยสภาพอากาศเนี่ยอาจจะ เห็นได้ไม่เต็มที่บางคนอาจจะเรื่องของสภาพอากาศนะเด็กมันอาจจะมีการท้อการ เค้นศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับแต่ว่า ก็ที่คัดมาเนี่ย27 คนเนี่ยก็ถือว่า ยังต้องมีภารกิจนะครับที่ จะต้องไปผ่านรอบสุดท้ายนะครับในเดือนหน้าที่สโมสร บางกอกกล๊าสแล้วก็สนามลีโอด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะ นำนักเตะเหล่านี้เข้าไปที่ของการ BGFC กับ เซเรโซนะครับ ที่เรา ได้ทำ MOU กันไว้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ท้าทายสำหรับทีมงานแล้วก็ตัวเด็กด้วยนะครับถ้าใครได้เข้าไปก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ